สวัสดีครับคุณผู้ชม หัวร้อนไฟเตอร์คราวนี้ก็อย่างที่เห็นจากชื่อคลิปไปนะครับ มันจะเป็น mirror match
ครับ
ระหว่างเกนเนเจอร์กับเกนเนเจอร์
อันนี้ขอโทษล่วงหน้าก่อนนะครับ ถ้าคลิปนี้เล่นเบอร์หรือมึนๆไป
ครับ
เพราะเคสเนด้วยแล้วเพิ่งกลับมาจากสัตหีบด้วย
ครับ แต่คนดูเขาก็บางคนเขาก็ด่าหาเรื่องด่าอยู่ดี เพราะงั้นนายต้องใจนิ่งให้มากกว่านี้นะเว้ย
เริ่มก่อนนะ
นายต้องนิ่งให้มากกว่านี้นะเว้ย
ผ่านครับ
จั่วครับเนี่ยจั่วเทพ เทพแล้วไป
เอาเลย
คีเพา
อะไร
เพราะมึงไม่ได้เล่นโนวาเว้ยโนวาคือ the best ของมึงแล้ว ตอนนี้กูกำลังหา deck the best ของกูอยู่เนี่ยหาไม่เจอดิ ปล่อย
ไม่ รับไม่ได้
มึงก็รับไม่ได้คูณ2ไปเลย
พี่ลงไปอื่นเถอะ
ไม่ได้เว้ยกูจะลงไปเนี้ย ไป14แวน
เข้าเลย
อุ้ยอะ กล้าตีหรือเปล่ากล้าตีหรือเปล่า อะตัดตัดตา
ก็ทีละที่แปด
กล้าตีหรือเปล่า เฮ้ยตีคอกี้เหรอตีคอกี้เหรอก็
เรือ
ไม่ก็ทำลายคอกี้วะไหนมึงบอกรักหมา
เฮ้ย จะลองแล้วเนี่ย
กูจะเล่นจนกว่ามึงจะร้องนี่แหละ ทีมึงอะหยอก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 นะโดนกูมั่ง เจอเลยเจ้าสไตล์ นี่กูจะใช้อะไรดีระหว่างพรบคุ้มครองสัตว์ครับ
เนี่ยคนแรกไง
ดาบอยู่นะ ขอคำนวณพลังเดี๋ยว12 8 20,000โอเคมึงเอากู พรบคุ้มครองสัตว์กูไป ติดฐานครับ 4,000
พูดถึงว่า
ฮิตจั่วฮิตจั่ว ซักเซส 20,000 ตีแล้วจั่ว เทคแวนบาร์หนึ่ง หงายอะไรก็ได้ แต่อยากเอาโนวามากระทืบกูเลยเด้ นะ
ยิงตัวเริ่มแม่งดับไล่
พรบคุ้มครองสัตว์4ใบบวก 20,000 ใช่ป่าวะไม่ใช่ดิบวก16อย่าบวก 20,000 ก็เฮียปัง บวก16นี่นะ เอาแวนตีก่อน ถูกแล้วถูกแล้วไม่มีเทค1 2 3
ไป ได้
โอ้ก็ทำไมทำกันแบบนี้วะ
พลังแวน
เอาตี20,000ครับ hit text success 20,000
มีเทคเนาะ
ฮิตจั่ว ตีครับ11,000จั่วหนึ่ง
ไม่เข้า
ก็ไม่เข้า end turn ครับไม่ตาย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 สักคนเลย
อะไร ไป
เอา
เอามั่งเอามั่งท่าเดียวกันท่าเดียว เทคฐานข้อหนึ่ง บวก4,000
ได้ตัวเดียว
ก็
เชียร์ละแม่งเล่นท่านี้เหรอ อุ้ยอะ
เทคข้อหนึ่ง หงายอะไรก็ได้
บวกไป20เพราะมึงจะแจก5ตัวใช่ไหม
ใช่
บวก20
ตีแวน คิดไม่เทค
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มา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  มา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  Dead in your track ไป
โอ้โห นี้ ตีแวน
ตีครับ
ใช้ที่คิวได้ปะ
ได้ดิเทคตัวนี้นะ ใช้ดิ
มันบอกว่าโยนพลังให้สี่ตัว โยนพลังหนึ่งตัว ให้4,000โยนให้ไปนี้ก็โซบัสหนึ่ง
โยนให้เฉพาะตัวที่มี success นะ ติดแล้ว success 20,000
แล้วก็โซบัสเพิ่มอีกหนึ่งที่สองตัวบวก 4,000 ชี้2
ใช้เทคตัวนี้นะ
4
ตายจัว ตายจัว
มันไม่ตายอยู่แล้ว
ก็ได้จั่ว
ตีแวน
20,000ไอ้ทีเดียวไม่ไหวเลย
21
จีการ์ด ชี้ใบนี้ ตายไงแดม ล็อก
ก็จั่วสอง
ส่งกูได้ไงแดม
เดี๋ยวจั่วสามดิ เดี๋ยวนี้
สามอะไรมันไม่ให้จัว
อ๋อรีทายเฉยๆจั่วสองนะ
ไม่เนียนก็ไม่เนียน
ไม่ บอกแล้วคลิปนี้อาจจะเบอร์ไปหน่อย
ไอสัตว์เห็นสภาพบอร์ดแบบนี้แม่งกูโคตรอยากได้คาเงโร่มาไล่ยิงเลย
ผ่าน
ระเบิดแม่งให้พินาศวอดวาย ทำไมดีวะ กูจะได้โจทย์กี่ใบโจทย์หนึ่งโจทย์สอง เอาสไตล์มันไม่ชัวร์นี่หว่า เดดล็อกเลยทีนี้ไงวะสไตล์ ถูกแล้วสไตล์
ลุกเหรอ เฮ้ยไอ้สัตว์ มึงโกงอ่ะ
พลัง20,000แม่งกูจะปั๊มถึงเลย เทคฐาน
ทำอะไรกับเด็กกู
ไม่มาสามแดมนี่หว่านี่ไป
ไม่เอา
ที่จะเจอหนึ่ง สองรอบ
ไม่เอาใหม่ พี่โดนแล้วพี่เช็คเราเช็คเลย ไม่เกี่ยวพี่เช็คเราเช็คเลย
อีก4,000
เออ
ดีไหมวะ กูอยากได้แม่งฮิตเทคสองข้าง
ไอ้เหี้ยโคตรส้นตีนอ่ะ
แม่งทำยาก ตายเสิร์ชเกต3
อยู่ๆก็
ใบนี้บวก4,000
ตีแวนเฮ้ยยังไง ตีแวน
แวนตีไม่มีเทค
เออ
ดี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 
พ่อ
ที่พลังแวน
อ่ะเทคแวนหลังตีเสร็จโซบัสหนึ่ง โยนพลังให้เพื่อนหนึ่งใบ ตัวนี้8,000พลังเกิน20,000จน
ตัวนี้ตี
สักเซส
ตัวนี้ตีเฮ้ยพี่อย่าเกลียน
โอเคนะ
ไม่อย่าเกลียน
อ่ะตีครับ สักเซสจวนหนึ่ง
ไม่
ฮิตเทคเท่าไหร่
ตา
เท่าไหร่วะ15 บวก7 เป็นเท่าไหร่วะ15บวก7เป็น22บวก8เป็น30,000
ไม่ต้องสับตัดเอง ตี
ฮิตจั่ว
เฮ้ยไม่ต้องเอาอยู่กลับเลย
เอ้ยได้จั่วเว้ย
ไม่พอ
11บวก9เป็น20ฮิตจั่ว
21
เอนเทิร์นไอ้นี่ตาย เสิร์ชหาเกต3
มา3 2 1แสน
ถูกละ
ฮิว ให้ค่ะ พี่ฮิวให้ข้างนี้
มานี่
พี่ให้
อยู่ใกล้ๆมือกูนะ
พี่แวนพอค่ะ
ตะกี้ skill ของตัวเริ่มชี้ให้ตัวนี้ตัวนี้บอกถ้า van เป็นบิ๊กเบลลี่ไม่โดน retire เพราะงั้นไม่ตายกูตายตัวเดียว
สกิล เปิดดูการ์ด5ใบ
อะไร
ไม่อยู่คลิปก่อน
พอ
แล้วเราก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ถ้าได้มือกี่ใบ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ใบครับ
อ่ะ ไหล
มันเอาอ่ะ อารูชานี่ไม่ได้หยิบมาใช้สักที
ไหล
ถามกูแทบตายสุดท้ายมึงก็สไตล์
นั่นอะไรอยู่จะตายทำไมวะ
แต่ของมึงไง อย่างนี้ตลอดไอ้เวลามึงหล่นมึงก็สไตล์อย่างเดียวเลย
อ๋อก็อ๋อ
เออ
แล้วก็ อ๋อเออ
เออ ว่าแต่มันตายตอนจบเทอมเมื่อวานตะกี้ไม่ทันได้ดู
นี้
ไอ้เทคบวก 4,000 ของมันจำไม่ได้ ช้าไอ้สัตว์มาดูดิ
ไม่ได้บอกว่าไม่มันไม่ได้บอกว่าตายไม่ตาย
อ๋อบวก 4,000 ได้เลยไม่ตาย นึกว่าตายจบเทิร์นไง
พี่เล่นอีกเป้าพระราชา
เฮ้ยเร็ว10 นาทีแล้ว
ตีแวน
อะไร18
ใช่
51
11ใช่
เฮ้ยมึงดูถูกกูนี่ว่ามึงตีด้วยพลังแค่นี้
เฮ้ยมันลุกได้อ่ะ
ผมใช้ครั้งเอง
ลุกอะไร
เนี่ย
เออกูลืม การแดก
นี้16 ทับ 1
อ่ะ
บวกพลังป่าวะ
บวก 4,000
4,000
ตายจัว
มันต้องจั่วเลยหรือว่า
ตายจัว
พี่เล็กผมหาย
20,000ยังยากเลย
เกินแล้ว20,000แล้ว 15,000 บวก 7
อยู่นู่น
เป็น 22
ใช้ไม่ได้นะ
ใช้อะไรไม่ได้
ลุกแวนเนี่ย
ตีมันก่อน
ตีแวนที่มีเทค
เกลียด
อ๋อพอ
งอพ่องอ่ะ พีจีไปแล้ว ไหนแดมด้วย
โอ้ทิกเกอร์ทุกลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยส่งได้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  วายได้ฮิวด้วยอ่ะวาย
แล้วก็
กิ้วกิ้ว
ตีแวนเนาะ
อ่ะ
เทคไปนี้บูท
บูทให้สักเซสขอโซน1ใบ
คอเทิร์น
อีก 4,000 26,000สักเซส 25,000
ลุก
ทิ้งมือดิ
มันต้องทิ้งกี่ใบ
จำไม่ได้
ใบหนึ่งป่ะ
ใบหนึ่งมั้ง
เลือกทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งไปนี้
อ่ะ
ลุกแวน
อาจจะใช้เทคตัวนี้ไหม
ใช้ตัวหนึ่งใช่ป่ะ
สักเซส 20,000 จั่ว
ตัว
จบเทิร์นตาย ปล่อย
ก็ตีแวน
เดี๋ยวพลังเท่าไหร่11,000
ใช่หนึ่ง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 มั่วๆเลย
เฮียทำไมมันกระจอกจังวะ เหมือนจะน่ากลัว Play safe ดีกว่าวะ ไงเด็ก
เช็คเลย
เช็คเลย
พลังแวนตี
หงอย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 
แล้วก็ตายนะ
ตายตัวหนึ่ง
ตัว
กี่ใบ
1 2 3 4 4 5 6 7 8 9 10
จะเจาะเข้าไหมวะเนี้ย ตากูหนักใจมั้งละ
เอาเว้ยเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว
สไตล์ ถูกละใบนี้แหละ กูจะต้องใช้บาร์เท่าไหร่วะ ฐานหนึ่งใช้นี่สอง ติดฐาน 4,000 ฮิตจั่วฮิตจั่ว โซ่ไปเดียว หมดหน้าที่เลย เทคแวน บาสหนึ่งไหน กู1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5ใบ โยนให้ใครดี1 2 3 4 5 4 5 20โยนให้หมีนี่ แวนได้เทคฮิตลุก ตีแวน ซักเซส ซักเซส29,000
ลูกแรก29เลย
ต่อโซ โยนให้เพื่อน2ตัว 4,000 4,000 จบเพื่อนจั่วจั่ว
แวน29ไปคิดพลังแวน
ตีฮิตจั่วครับ แวนตีครับฮิตลุก 3-1
เงียบเงียบเงียบพีจีพีจี
อยู่นี่
ไหนดาเมจ
หายไปดิ ก็สงสัยวันนี้จะเป็นวันที่กูแพ้ทั้งวันอีกนะ โอ้ยอุ้ยอ๋อข้างนี้ไง
ข้างไหนฮิตลุกนะ
แวนเนี่ยแหละฮิตลุก ได้อีกใบว่ะ ชี้พลังข้างหนึ่ง สองคีย์ทั้งคู่นะ20,000 24,000 29,000บาสหนึ่งสแตน04 33หนีกู33 38
เดี๋ยวมีเท่าไหร่นะ
38ยังไม่นับบูทนะ
ไม่อันนี้ผมขาดข้างไหนอยู่ขาดข้างนี้อยู่
38
มึงยังไม่เลิก
นี่เท่าไหร่16
20,000 24,000 29,000
นี่ผมขาดข้างนี้อยู่นะ
โยนใคร
โดน นี่
โอเค อาโย กลับไป 38,000 45,000 49,000 54,000เฮ้ย 53,000
พ่อมึงยังไม่เลิก
ใส่ได้ตายไม่ตายเอาล่ะกูจะได้จั่ว1 2เทคใบนี้จั่ว2แล้วก็เทคเคยอนไทเกอร์3ตะกี้ตัวนี้ตีไม่ฮิต ไอ้นี่ตีอีกรอบก็ไม่ฮิตโอเคจบ
ตี
ใครตายบ้างวะไอ้นี่ตายกับไอ้นี่ตาย ไอ้นี่อยู่
หน่วยไต่
ท้ายคลิปนี้มีอะไรจะแก้ตัว
อ้าวโกงกูนี่หว่า
เดี๋ยวบอกท้ายคลิป
มึงอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย
อันนี้มันกี่ใบ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เดี๋ยวนักใช่ไหม เอาให้หมด4,000
4,000ตัวไหน4,000
ใช่ไหม
เทคใครเทคใครตะกี้เทคใคร
เทคฐานเด็กฐาน
เทคฐานโอเค
พอที่ลูก ก็ติดไปนี้นะคำหนึ่ง ไหน บอก4,000 2ตัวใช่ป่ะ อันนี้ใบหนึ่ง โอเคแล้วก็ ตีแวน
13
ใช่
5,000
ตีแหวน เจ็ดข้ามหนึ่ง
24,000
14,000
24,000จากนี่
31
ปล่อยแวน
พิกมีเทคนะ
ต้องเทค การนี้อยู่แล้ว
แล้วข้างนี้ฮิว
โอ้โห
ที่แวนพลังต่าง
เฮลไม่มาเลยแพ้
มา บอกสิ่งที่ผมเล่นผิด
ไม่ใช่
ไม่ได้ผิด
ไอ้ใบนี้ผมไม่ได้ติด บิ๊กเบลลี่ ใช้สกิลใบนี้ไม่ได้
หน้าตัวเองในที่โซ่
งั้นมึงต้องตายดิตะกี้มึงก็ต้องกูก็ตายเพราะแวนอยู่ดีแหละ
เนี่ยแหละที่เล่นผิดคือแค่นี้แหละ
เราก็สารภาพตามตรงนะครับพอคือบางทีมันก็นึก คือบางทีก็ไม่ทันนึกอ่ะ แต่คราวนี้นึกขึ้นได้ทันก็เลยนั่นแหละเล่นผิดงั้นจริงๆคือตัวนี้แม่งไม่ต้องตายแล้วมึงไม่มีตัวบูทแต่กูตายเพราะแวนอยู่ดีเพราะว่ามือกูมันพอกาดแค่ข้าง มันกาดแวนไม่ได้ถ้ามี จีการ์ดหรือพีจีสักใบเอาอยู่ แต่จริงๆถ้ามึงนึกออกอย่างนั้นมึงก็รีบตายไปก่อนดีวะเยี่ยมโกงกูนี่หว่า
ขอโทษ
โอเคครับก็จบกันไปในเพียงเท่านี้นะครับรู้สึกผมเล่นเกรทเนเจอร์ตัวนี้ก็แพ้ทุกทีเลย <laughs> โอเคไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ